จุดหนึ่งซึ่งน่าเป็นกังวลก็คือเส้นทางผ่านลงใต้บริเวณหน้าโรงพยาบาลหลังสวนตรงจุดนั้นนะคะน้ำท่วมเต็มพื้นที่ผิวการจราจรแล้วก็รถเล็กไม่สามารถผ่านไปได้นะคะเจ้าหน้าที่ต้องเร่งให้การช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างค่ะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นนะคะติดตามรายงานจากคุณสุบงกชสุขแก้วค่ะเชิญค่ะคุณสุบงกชคะ
อาจจะเป็นข่าวดีของในพื้นที่นะคะแต่ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณของโรงพยาบาลหลังสวนถนนด้านหน้าแม้ว่าขณะนี้น้ำจะท่วมผิวการจราจรเต็มทุกช่องทางแต่ที่บอกว่าเป็นข่าวดีก็คือว่าเมื่อ10 นาทีที่ผ่านมาค่ะฝนเพิ่งจะขาดช่วงไปนั่นเองนะคะแต่ว่าสำหรับการจราจรหรือว่าการสัญจรที่จะผ่านจุดที่บริเวณของหน้าโรงพยาบาลหลังสวนนั้นยังค่อนข้างที่จะลำบากค่ะอย่างที่เห็นค่ะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงกรมเจ้าท่าปภ.และก็หลายหน่วยงานค่ะระดมมาที่บริเวณนี้เพื่อให้การช่วยเหลือแล้วก็พยายามที่จะเคลียร์รถบางส่วนให้ผ่านไปให้ได้แต่ว่ารถที่เราเห็นนั่นแหละค่ะก็จะเป็นรถขนาดใหญ่คือรถบรรทุกรถ ทัวร์รถอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ารถเล็กนั้นยังขอความร่วมมือไม่ให้ผ่านณจุดนี้เนื่องจากว่าเมื่อช่วงที่ผ่านมานั้นพบว่ามีรถดับหรือว่ารถเสียในระหว่างที่พยายามที่จะฝ่ากระแสน้ำจุดนี้ไปนั้นหลายคันนะคะก็เสียไปแล้วหลายคันก็เป็นการขอความร่วมมืออาจจะมีรถบางคันค่ะที่ผ่านไปได้แต่ก็มีจำนวนค่อนข้างน้อยส่วนชาวบ้านในละแวกนี้ค่ะก็เริ่มที่จะเห็นว่ามีรอยยิ้มเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่กระแสน้ำนั้นหรือว่าฝนนั้นชะลอหรือว่าตกที่เบาบางลงแต่ก็ต้องดูนะคะว่าจากเทือกเขาต่างๆนั้นจะมีกระแสน้ำหรือว่า ไหลท่วมลงมาในพื้นที่อีกมากน้อยขนาดไหนเราไปดูภาพกันค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทีมข่าวของเราอีกทีมหนึ่งนะคะลงพื้นที่ไปที่ตำบลท่ามะพร้าซึ่งอยู่ทางด้านขวาของแยกหลังสวนและเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่กระแสน้ำนั้นเข้าท่วมพื้นที่อย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ได้เข้าพื้นที่ให้การช่วยเหลือชาวบ้านมีวัยรุ่นคนหนึ่งค่ะที่อยู่บนต้นไม้และก็พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือหลังจากที่ เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงนะคะก็ได้ช่วยแม่ของเขาที่ติดอยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่นำเรือเข้าไปช่วยแม่พร้อมกับลูกชาย2 คนคนหนึ่งวัย9 ขวบและก็3 ขวบออกมาได้สำเร็จเราไปฟังเสียงในวินาทีที่พวกเขารอคอยมาถึงกันค่ะ
น้ำท่วมแต่เมื่อวานใช่ไหมแล้วมันก็เพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่เมื่อคืน
ค่ะ เมื่อคืนนั่นแหละแม่โทรไปบอก
อ๋อหนูอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก
แล้วก็คือที่กำลังจะเข้าบ้านมาหาแม่
ค่ะ
แล้วเป็นไง
ถึงก็ว่ายน้ำมาไม่ถึงไง
เหนื่อยก่อน
เหนื่อยก่อนติดอยู่ต้นมังคุด
ก็จะมารับน้องกับแม่ด้วยใช่ไหม
ให้เจอมาช่วยแม่ยกของขึ้นบ้านมาไม่ถึง
เห็นน้ำแล้วยังไงไม่อยากให้อยู่แล้ว
น้ำมาเยอะ ค่ะเป็นห่วงค่ะ3 ขวบป่าจ้ะ
เอาน้องออกมาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วจะไปอยู่ตรงไหน
แต่อยู่ที่ในตลาดเดี๋ยว
มีญาติอยู่ตรงนั้น
ตลาด ค่ะ
แล้วพ่อก็เข้าบ้าน
เข้าบ้านก่อน
คิดไหมว่าน้ำมันจะมาเยอะขนาดนี้
ก็ไม่น่าจะคิดเลย <laughs> เพราะธรรมดาที่ว่าท่วมก็ไม่เยอะ นิดเดียว
โทรไปหาลูกสาว
ค่ะค่ะ
ให้มาช่วย
ใช่ค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ที่จะสัญจรลงภาคใต้จากจุดนี้ไปเพื่อที่จะไปไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานีภูเก็ตหรือว่าระนองก็แล้วแต่นะคะจุดนี้คือบริเวณของหน้าโรงพยาบาลหลังสวนนั้นยังคงขอความร่วมมือประชาชนที่ใช้รถเล็กนะคะยังไม่แนะนำให้ผ่านจุดนี้เนื่องจากว่าพบว่ามีรถเสียเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ตอนนี้พยายามค่ะที่จะเคลียร์ทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะฝั่งขาขึ้นหรือฝั่งขาลงก็แล้วแต่เพื่อให้รถใหญ่ผ่านไปได้นะคะแต่ว่ารถที่ผ่านไปได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะโดยเฉลี่ยต้องมารอกันตั้งแต่อย่างเช่นคันแรกมารอตั้งแต่8 นาฬิกาก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงที่เร็วที่สุดนะคะในช่วงแรกๆแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะยาวไป5 กิโล10 กิโลซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาในการรอบางคันแล้ว 6-7 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ